พระบรมราชานุเคราะห์ ในกรณีอย่างนี้ ยากที่จะมีใครได้รับ หนึ่งถ้าหากว่าไม่ทำความดี สอง ไม่มีผู้เห็นความดี สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ในกรณีอย่างนี้พระเดชพระคุณท่านคุณพระเทพวิสุทธิโมลีท่านทำความดี แล้วก็ความดีของท่านนั้นเป็นที่ล่วงรู้เป็นที่เห็นของ บรรดาพระเถรานุเถระ ที่ดูแลปกครอง แล้วก็บริหารกิจการคณะสงฆ์ทำให้ ท่านต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นปฏิการบูชาต่อคุณงามความดีของท่านพระคุณพระเทพวิสุทธิโมลี พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์จึงได้ รับเป็นภาระธุระ ขอพระราชทานพระบรม ราชานุญาตเป็นกรณีพิเศษอย่างที่เราทั้งหลายได้ทราบอยู่แล้วนะครับ